ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด
สงครามความอร่อยกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะขอสวัสดีคุณผู้ชมผู้รักความอร่อยทุกทุกท่าน สงครามความอร่อยครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมเผื่อว่าคุณผู้ชมจะนำไปประยุกต์ความอร่อยกันได้ และเสาร์นี้เชฟของเราทั้งสองคนจะนำเมนูอะไรมาประชันกันนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณแบงค์ผู้ดำเนินงานความอร่อยกันเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสงครามความอร่อย สัปดาห์นี้ครับอยู่กับผมแบงค์กฤษฎีพวงประยงครับ และแน่นอนครับ รายการของเรานำเสนอเมนูอาหารอร่อยๆให้ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราเป็นประจำนะฮะจะทราบกันดีอยู่ว่าเราจะมีผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านสองทีม มาแข่งขันมาประลองฝีมือความอร่อยกัน แต่ด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะฮะกับสถานการณ์โรคระบาดของโควิด ที่รุนแรงแบบนี้นะฮะเราขอปรับเปลี่ยนเป็นการมีเชฟสองคน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเชฟฝีมือดีมานำเสนอเมนูอร่อยอร่อยมาให้ท่านผู้ชมกันเหมือนเดิมกับภายใต้แคมเปญที่มีชื่อว่าสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิด แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเชฟทั้งสองจะประกอบเมนูอะไร เราไปทำความรู้จักกับเชฟทั้งสองกันก่อนดีกว่าครับ
และเชฟที่จะมาบรรเลงฝีมือความอร่อยกันในวันนี้ได้แก่เชฟปู เชฟหนุ่มผู้มุ่งมั่นสร้างสรรค์ความอร่อยให้ถูกใจนักชิมทุกคน ส่วนคนที่จะมาบรรเลงความอร่อยให้อร่อยลือลั่นไปทางซอย ได้แก่เชฟปึง เชฟใหญ่ที่พร้อมจะมารังสรรค์ความอร่อยให้ถูกใจคุณผู้ชมกันแล้ว
เอาละฮะเราได้รู้จักกับเชฟทั้งสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราไปพบกับเมนูแรกจากเชฟปูสุดหล่อกันเลยครับ
และเชฟที่จะมานำเสนอเมนูเป็นท่านแรกได้แก่เชฟปูสำหรับเชฟปูเองนะคะ เรื่องของฝีมือเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเขาเลย ไม่ด้อยกว่าเชฟไหนในโลกาแน่นอน
วันนี้เชฟปูขอนำเสนอเมนูง่ายๆที่มีชื่อว่าข้าวหน้าซี่โครงอบครับผมเออแต่เราไม่มีเตาอบนะเดี๋ยวไปดูว่าเราทำยังไงอ่ะก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนครับวัตถุดิบและส่วนผสมในวันนี้ผมมีมันฝรั่งนะครับแล้วก็มีหมูส่วนซี่โครงเนี่ยผมใช้เป็นเอ่อส่วนซี่โครงที่ติดกระดูกอ่อนแล้วก็เนื้อเยอะนะครับเครื่องปรุงมีซอสปรุงรสน้ำมันหอยซอสมะเขือเทศซอสพริกน้ำตาลทรายพริกไทยดำนะครับกระเทียมแล้วก็หอมใหญ่อ่ะคุณผู้ชมเห็นส่วนผสมทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับผมจะตั้งไฟกับหม้อนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เอาหอมใหญ่ใส่ลงไปกระเทียมครับผมบุบุสักเล็กน้อยใส่ลงไปแครอทครับ ซี่โครงหมูอันนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่าเป็นซี่โครงหมูที่ มีเนื้อเยอะนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไปซื้อซี่โครงหมูแบบแบบแบบเป็นซี่โครงอ่ะกินไปจะไม่ได้อะไรเลยนะคุณผู้ชมนะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส น้ำมันหอยครับ ซอสมะเขือเทศ ใส่ให้หมดเลย ไม่ได้ซื้อมาเขาให้มาฟรีครับใส่หมดเลยเราไม่กลัวเปลืองอยู่แล้ว เอ่อซอสพริกอันนี้เขาให้มาฟรีป่ะให้มาฟรีกันใส่เลยใส่เยอะๆ อืม น้ำตาลทราย พริกไทยดำนะฮะ มันฝรั่ง แล้วก็จะเติมน้ำจนท่วมส่วนผสมทั้งหมดนะครับคุณผู้ชม โอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็จะปิดฝาหม้อนะฮะ แล้วก็ตั้งไฟเอาไว้สิบห้านาทีครับคุณผู้ชมเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ก็ครบกำหนดเวลาสิบห้านาทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดู ซี่โครงหมูอบซอสของเรากันดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องเปิดแรงดันออกก่อนนะครับคุณผู้ชม แต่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  ตื่นเต้นลุ้นตื่นเต้นยิ่งกว่าไปเที่ยวสวนสยามเปิดกันวับนี่เป็นไงเป็นไงคุณผู้ชม เออเปื่อยๆเลยเดี๋ยวเรามาตักราดข้าวครับคุณผู้ชมนะ นี่เป็นไงครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้ให้น้ำสต๊อกมันข้นกว่านี้ก็สามารถที่จะใส่พวกแป้งสาลีลงไปได้นะครับแต่ผมเนี่ยแค่นี้คือโอเคแล้ว นี่อย่างนี้เลยหืม ชวบ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูซี่โครงหมูอบซอสราดข้าวนี่กินคู่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย
และเมนูของเจ๊ปูในวันนี้ก็คือข้าวหน้าซี่โครงหมูอบ เมนูที่อบได้ทั้งความอร่อยแล้วก็รสสัมผัสที่นุ่มของซี่โครง โดยกินพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันดีดีเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ
กลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงของรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดในวันนี้ครับเรายังเหลือเชฟอีกหนึ่งเชฟกับอีกหนึ่งเมนูจะเป็นเมนูอะไรนั้นไปพบกับเชฟปึงได้เลยครับ
เชฟปึง เชฟรุ่นใหญ่ที่พร้อมเสิร์ฟเมนูความอร่อยอร่อยตามคอนเซปต์ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำอร่อยได้สำหรับวันนี้เมนูของเชฟปึงที่นำมาเสนอก็คือเบอร์เกอร์น้ำพริกเผาไม่ติดอยู่กับความอร่อยแบบเดิมๆนั่นเองค่ะ
วันนี้เป็นเมนู น้ำพริกนรกเบอร์เกอร์ครับ ส่วนผสมของผมวันนี้ใช้เนื้อไก่ครับ หอม กระเทียมมะเขือเทศ ต้นหอม ผักกาดหอม และวันนี้ที่ขาดไม่ได้ วันนี้ผมใช้น้ำพริกนรกตาพันท้ายนรสิงห์ครับ แล้วก็วันนี้ซอส วันนี้ผมใช้มายองเนสครับ วันนี้มายองเนสของผมก็จะผสมกับน้ำพริกนรกครับ อันนี้ผมก็จะเอาเนื้อไก่บดที่เตรียมไว้ แล้วผมก็จะใส่หอมลงไปครับ วันนี้ผมใช้หอมแดงสับครับ แล้วก็กระเทียมสับครับ แล้วก็หอมซอยครับ หลังจากนั้นผมก็จะคนให้เข้ากันง่ายๆครับ ผมจะให้เบอร์เกอร์ไก่ตัวนี้จับตัวกันดี โดยวิธีผมก็จะใส่ไข่แดงลงไปครับ อันนี้ผมใส่ใส่เฉพาะไข่แดงครับ ไข่ขาวผมไม่ใช้ครับ หลังจากนั้นผมก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นที่ขาดไม่ได้ครับ วันนี้ผมใช้น้ำพริกนรกครับ ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ อันนี้ผมก็จะแล้วแต่ชอบครับ ถ้าชอบเผ็ดใส่เยอะ ถ้าไม่ชอบก็ใส่น้อยครับผม ระหว่างผมใส่ไปแล้ว ผมก็จะมาคนกันใหม่อีกทีครับ หลังจากนั้นที่คนให้เข้ากันแล้ว ผมก็จะมาปั้นเป็นรูปเบอร์เกอร์ครับผม เคล็ดลับง่ายๆในการปั้นเบอร์เกอร์ไม่มีอะไรครับ ปั้นให้สวยก็คือหากระป๋องหรือฝาอะไรก็ได้ แล้วก็พลาสติกวางไว้เลยครับ ใส่ลงไปง่ายๆเลยครับ หลังจากนั้นผมก็พับ กดให้แน่น แล้วเคาะออกมา เรียบร้อยแล้วครับ เบอร์เกอร์ที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นผมก็จะนำไปทอดครับ มันก็จะได้รูปทรงที่สวยงาม ปกติเบอร์เกอร์ของสไตล์ยุโรปแล้ว เขาต้องกินกับซอสมายองเนสอะไรครับ แต่วันนี้ผมก็กินตามเขาเหมือนกัน กินมายองเนสครับ ผมจะเพิ่มรสชาติเผ็ดของน้ำพริกนรกลงไปครับ อันนี้คือมายองเนสธรรมดาครับ ผมใส่น้ำพริกนรกลงไปครับผม
สงครามความอร่อย
ผมก็คนให้เท่ากัน ระหว่างผมทำน้ำน้ำพริกนรกมายองเนสเรียบร้อยแล้ว ผมจะตักเตรียมเสิร์ฟพร้อมครับ อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ผมจะพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับ อันนี้ผมก็จะเสิร์ฟกับเฟรนช์ฟรายครับ อันนี้น้ำพริกนรกมายองเนสครับ
สำหรับวันนี้เมนูของเชฟปึงที่นำมาเสนอก็คือเบอร์เกอร์น้ำพริกเผาเมนูที่ประยุกต์น้ำพริกเผาให้ทำง่ายง่ายหลากหลายน่ารับประทานไม่ติดอยู่กับความอร่อยแบบเดิมๆนั่นเองค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าทั้งสองเมนูจากทั้งสองเชฟในวันนี้เนี่ย คืออาหารน่ารับประทานและที่สำคัญนะฮะบอกสูตรบอกทุกอย่างท่านผู้ชมสามารถเข้าครัวและทำแบบนี้หน้าตาแบบนี้รสชาติแบบนี้ได้เองที่บ้านเรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะฮะเรานำสูตรเด็ดนำเคล็ดลับมาบอกท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมทำกันเองที่บ้านได้เลยเอาละฮะและนี่ก็คือรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดในวันนี้นะฮะสัปดาห์หน้าครับเช่นเคยครับเรายังมีสองเมนูจากสองเชฟมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ครับเวลาของเราหมดลงแล้วฮะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สงครามความอร่อย สงครามความอร่อย Delish War War.